ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงข้อมูลข่าวสาร ความรู้ และเทคโนโลยี ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว การปรับตัวให้เท่าทันกับสังคมจำเป็นต้องใช้ทักษะการเรียนรู้ที่เหมาะสม ห้องสมุด ในฐานะที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในการสนับสนุนการเรียนรู้และสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ จำเป็นต้องมีการพัฒนาบทบาทเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องเรียน การเรียนรู้เชิงบูรณาการ ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม รวมถึงทักษะชีวิต ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี เพื่อให้เยาวชน นักศึกษา มีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน รักการอ่านอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวบุษบากันทตา ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอลับแล ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สอง ถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอลับแล ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีท่านผู้อำนวยการเจนเจนรีสร้อยประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดอุตรดิตถ์ นายอำนาจอินมั่นคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลับแล และนางสาวบุษบากันทตา ครูอาสาสมัครกศน.นิเทศสนามสอบปลายภาค ณ สนามสอบกศน.ตำบลทุกแห่ง วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูกศน.ตำบลและครูศูนย์การเรียนชุมชนลงพื้นที่เพื่อรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอลับแล ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโดยมีนายประหยัดจันอ่อน หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการศึกษา และนางสาวชยาภามีเที่ยง นักจัดการงานทั่วไป นิเทศสนามสอบ ณ สนามสอบโรงเรียนลับแลพิทยาคม วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภอลับแล ร่วมตรวจกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานกศน.ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรกศน.อำเภอลับแล ตรวจไขว้ข้อมูลนักศึกษาจบหลักสูตรภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมกับกศน.อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ และกศน.อำเภอท่าปลา ณ กศน.อำเภอลับแล งานภาคีเครือข่ายและงานตามนโยบาย วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำนาจอินมั่นคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลับแล มอบหมายให้นายประยงอุทิศิลป์ครู พร้อมด้วยนางสาวบุษบากันทตา ครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายปรัชญาเสริฐลือชา นายอำเภอลับแลเป็นประธานในการประชุม วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางนุชภาวันพุ่มจีน ครูอาสาสมัครกศน.และนายนพดลแก้วทองมา ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมกิจกรรมการสร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีน เด็กปลอดภัยเรียนอุ่นใจ ต้อนรับเปิดเทอมจังหวัดอุตรดิตถ์ ณ ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแล โดยมีนักศึกษากศน.อำเภอลับแล เข้ารับวัคซีนจำนวน หก คน วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำนาจอินมั่นคงผู้อำนวยการกศน.อำเภอลับแล พร้อมด้วยนายประยงอุทิศิลป์ครู เข้าตรวจเวรยามประจำ Local Quarantine อำเภอลับแล และมอบน้ำดื่ม ณ โรงพยาบาลสนามเวียงเจ้าเงาะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำนาจอินมั่นคงผู้อำนวยการกศน.อำเภอลับแล ร่วมพิธีวางพวงมาลาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอลับแล ได้รับมอบกล้าพันธุ์พืชสมุนไพรต้านภัยโควิด สิบเก้า จากศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ เพื่อมอบให้กศน.ทั้ง แปด แห่ง เป็นการส่งเสริมการปลูกพืชตามโครงการสวนพฤกษศาสตร์ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำนาจอินมั่นคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลับแล มอบหมายให้นายประยงอุทิศิลป์ครู เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ บริการกศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสุพรมาน้อย ครูอาสาสมัครกศน.พร้อมด้วยนางสาวสิริลักษณ์เพชรมั่น ครูกศน.ตำบล ออกพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทย ณ ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.อำเภอลับแล เข้ารับการอบรมโครงการสุขภาวะ และขยายผลการเรียนรู้สุขภาวะ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ครั้งที่หนึ่ง ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ณ กศน.อำเภอลับแล งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชน อำเภอลับแล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีกิจกรรมจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องราชสักการะ กิจกรรมลงนามถวายอาลัย เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผ่านสื่อออนไลน์ พร้อมรับเกียรติบัตร ลงนามถวายอาลัย วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางนุชภาวันพุ่มจีน พร้อมด้วยนายชาตรีโพสี ครูกศน.ตำบลไผ่ล้อม ร่วมเยี่ยมบ้านหนังสือชุมชน บ้านเกาะตาเพชร หมู่ที่สาม ตำบลไผ่ล้อม อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ และวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชน อำเภอลับแล ร่วมกับครูกศน.ตำบลชัยจุมพล จัดกิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด โดยนำเอกสารแนะนำการดูแลและป้องกันโควิด สิบเก้า และหน้ากากอนามัย ให้บริการณตลาดบ้านห้องสูง ตำบลชัยจุมพล อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวบุษบากันทตา ครูอาสาสมัครกศน.พร้อมด้วยนางสาวพัชรินทร์คุณคำ ครูกศน.ตำบลศรีพนมมาศ เข้ารายงานตัวเพื่อเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลศรีพนมมาศ กับนายเจษฎาสรุติสุด นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวบุษบากันทตา ครูอาสาสมัครกศน.พร้อมด้วยนางอชิรยาอินขำ ครูกศน.ตำบลชัยจุมพล รายงานตัวพร้อมรับข้อเสนอแนะ เพื่อปฏิบัติงานในพื้นที่ กับนายอดุลคันธันเรศ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลชัยจุมพล รักษาการในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยจุมพล วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอำนาจอินมั่นคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลับแล ประชุมครูและบุคลากร ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อวางแผนการดำเนินงาน และมอบหมายงานให้กับบุคลากรกศน.อำเภอลับแล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอลับแล และในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการการประเมินอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ร่วมกันประเมินผลการดำเนินงานของนายหฤฤทธิ์ประมาณ ครูผู้ช่วย กศน.อำเภอลับแล ณ ห้องประชุมหลงหลิน กศน.อำเภอลับแล วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากร กศน.อำเภอลับแล ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกศน.อำเภอลับแล ณ อุทยานลำน้ำน่าน ตำบลผาเลือด อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์กศน.อำเภอลับแลห่วงใยในสุขภาพของทุกท่าน รักษาสุขภาพทุกครั้ง และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ